คูต้า KX 027 ครับ ตัวนี้ไซส์ขนาดสักประมาณ 3 ตันครับคุณลูกค้าได้ control สั้นนะครับ control น้ำมันด้วย รูปแบบหลังคาสีสวยเลยคันนี้ที่สำคัญ body เป็นเหล็กทั้งคัน เครื่อง 3 สูบ ครับผม เครื่องแรงปั๊มดีเลย ช่วงล่างคันนี้สภาพยังกริบๆอยู่เลย เป็นรูปแบบแท็กยาง control นะครับ ซ้ายขวาขับง่ายเบาะใหญ่นั่งสบายเลย ผมลองขับดูแล้ว หน้าจออยู่ทางด้านขวามือของคนขับ อันนี้ในส่วนของตัวเดินมาให้ดู boom arm นะครับ สวยๆเลย สีส้มนะครับ ตัวนี้มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ boom arm ยาวสวยๆแบบนี้ครับ คุณลูกค้าท่านใดมองหาอยู่มาได้เลยครับ 259,000 บาท ซื้อตอนนี้จะส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทย จองตอนนี้ได้เป็นเจ้าของแน่นอนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ